จากเหตุการณ์ที่นายทหารนะคะได้มีการเหยียบกับระเบิดอีกแล้วค่ะในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ได้นิ่งนอนใจมีการสั่งระงับปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาทันทีค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหลังจากเกิดเหตุทหารไทยสี่นายเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตามาเรจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นพื้นที่ใกล้กันกับกัมพูชาค่ะโดยในที่ประชุมก็มีมตินะคะให้ระงับการดำเนินการตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาอย่างไม่มีกำหนดและยุติการส่งเชลยศึกสิบแปดนายจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
โดยทางด้านของพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ยืนยันครับว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการยกระดับมาตรการทางการทหารเต็มรูปแบบพร้อมที่จะระงับการเจรจาระดับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปชั่วคราวขณะที่ทางด้านของนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการต่อกัมพูชาและก็จะชี้แจงนะครับเรื่องของท่าทีไทยต่อประชาคมโลกด้วยครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขเตรียมแผนดูแลพี่น้องประชาชนเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทั้งเรื่องการอพยพการแพทย์ฉุกเฉินและมาตรการในการรักษาความปลอดภัยพร้อมกับลงพื้นที่ไปเยี่ยมนายทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้ไทยก็ยืนยันที่จะปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถพร้อมกับเรียกร้องให้กัมพูชานั้นแสดงถึงความรับผิดชอบและป้องกันการเกิดเหตุซ้ำค่ะ